สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาศึกษาพระกิตติคุณยอห์นด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมสัญญาว่าวันนี้เราจะจบบทที่5ให้ได้นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นเนื้อหายากเหมือนกันนะครับแต่ขอให้เราตั้งใจฟังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยโบสถ์เราเยอะมากเลยนะครับก็คือเราอัดเป็นคลิปวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมครับตรงไหน ผมอาจจะพูดเร็วไปหรือไม่เข้าใจหรือไม่เคลียร์อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดย้อนดูได้ย้อนไปย้อนมานะครับอันนี้ต้องขอบคุณฝ่าย IT ของที่โบสถ์ด้วยที่เราใช้เทคโนโลยีในการสอนพระคัมภีร์นะครับวันนี้เราเปิดพระคัมภีร์ดูด้วยกันดีไหมครับเราอ่านจากใน พระกิตติคุณยอห์นบทที่5ครับผมบทที่5ข้อที่30จนถึงข้อที่47นะครับถ้าเรามีพระคัมภีร์อยู่ในมือนะครับเราจะเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับในยอห์นบทที่5ข้อที่30จนถึงข้อที่47นะครับเราดูพระคัมภีร์ไปด้วยกันนะครับถ้าเราเจอพระคัมภีร์ยอห์นบทที่5ข้อที่30จนถึงข้อที่47เราจะอ่านด้วยกันครับ1 2 3เราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้เราได้ยินอย่างไรเราก็พิพากษาอย่างนั้นและการพิพากษาของเราก็ยุติธรรมเพราะเราไม่ได้มุ่งที่จะทำตามใจของเราเองแต่ตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราเป็นพยานให้แก่ตัวเราเองคำพยานของเราก็ไม่จริง มีอีกผู้หนึ่งที่เป็นพยานให้แก่เราและเรารู้ว่าคำพยานที่พระองค์ทรงให้แก่เรานั้นเป็นความจริงพวกท่านใช้คนไปหายอห์นและยอห์นก็เป็นพยานถึงความจริง เราไม่ต้องรับคำพยานจากมนุษย์การที่เรากล่าวสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้พวกท่านรอดยอห์นเป็นโคมที่จุดสว่างไสวและพวกท่านก็พร้อมจะชื่นชมยินดีในความสว่างของยอห์นชั่วขณะหนึ่ง แต่คำพยานที่เรามีนั้นยิ่งใหญ่กว่าคำพยานของยอห์นเพราะว่างานที่พระบิดาทรงมอบให้เราทำจนสำเร็จและเป็นงานที่เรากำลังทำอยู่นั้นเป็นพยานให้กับเราว่าพระบิดาทรงใช้เรามาและพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาก็ทรงเป็นพยานให้กับเรา พวกท่านไม่เคยได้ยินเสียงของพระองค์และไม่เคยเห็นรูปร่างของพระองค์ และท่านไม่มีพระดำรัสของพระองค์อยู่ในตัวท่านเพราะว่าพวกท่านไม่ได้วางใจผู้ที่พระบิดาทรงใช้มานั้นพวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเราแต่พวกท่านก็ยังไม่ยอมมาหาเราเพื่อจะได้ชีวิต เราไม่ยอมรับเกียรติจากมนุษย์แต่เรารู้ว่าพวกท่านไม่มีความรักของพระเจ้าในตัวท่าน เรามาในพระนามพระบิดาของเราและพวกท่านไม่ยอมรับเราถ้าคนอื่นมาในนามของเขาเองพวกท่านก็จะรับคนนั้นพวกท่านจะเชื่อได้อย่างไรในเมื่อท่าน รับเกียรติจากกันและกันเองและไม่ได้แสวงหาเกียรติที่มาจากพระองค์ผู้ทรง เป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว อย่าคิดว่าเราจะฟ้องพวกท่านต่อพระบิดามีคนฟ้องท่านแล้วคือโมเสสผู้ที่พวกท่านตั้งความหวังถ้าท่านทั้งหลายเชื่อโมเสสท่านก็น่าจะเชื่อเราเพราะโมเสสเขียนถึงเราแต่ถ้าพวกท่านไม่เชื่อเรื่องที่โมเสสเขียนแล้วท่านจะเชื่อถ้อยคำของเราได้อย่างไรนะครับนี่คือพระคัมภีร์ที่เราจะศึกษาด้วยกันในวันนี้เนื้อหาค่อนข้าง มีความซับซ้อนพอสมควรนะครับเรายังอยู่ในภาพของการที่พระเยซูสนทนากับชาวยิวแล้วก็ชาวยิวตั้งข้อรังเกียจใส่พระเยซูนะครับ มีชาวยิวจำนวนไม่น้อยเลยที่เชื่อวางใจในพระเยซูนะครับ ในภาษากรีกเนี่ยคำว่าเชื่อกับคำว่าวางใจเนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับเวลาที่เราอ่านยอห์นนะอันนี้เป็น technical term นะคือแปลกลับไปกลับมานะในภาษากรีกเนี่ยใช้คำว่า pisteuo นะฮะ pisteuo เนี่ยแปลว่าความเชื่อหรือความวางใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการแปลพระคัมภีร์ยอห์นเนี่ยเวลาที่เราเจอคำว่าวางใจนะฮะ มันก็คือเชื่อนั่นเองนะฮะ พระเยซู พูดแล้วก็มีบางคนก็เชื่อวางใจในพระองค์ คนเหล่านั้นก็จะมาเป็นสาวกของพระองค์แล้วก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งครับพี่น้องที่ ปฏิเสธพระเยซูไม่เชื่อ นะครับคนเหล่านี้เนี่ยพระเยซูก็เป็นไงครับพระองค์ก็ตำหนิพวกเขาซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยพระองค์บอกว่ามีพยานมากมายเลยที่ยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระองค์มาจากพระบิดาจริงๆแต่คนเหล่านี้ไม่เชื่อนะครับพี่น้องครับวันนี้เราตั้งคำถามด้วยกันดีกว่านะครับว่าเรารู้ได้ไงว่าพระเยซูมาจากพระเจ้า หลายคนก็บอกว่าเพราะว่าเป็นไงครับมาฟังเทศที่โบสถ์เลยรู้ว่าพระเยซูมาจากพระเจ้าบางคนบอกว่า ฉันอ่านพระคัมภีร์นะครับบางคนบอกว่าเรียนละวีมาหรืออะไรก็ตามนะครับแล้ววันนี้เรามาดูเหตุผลในกิตติคุณยอห์นด้วยกันว่าเราทราบได้อย่างไรว่าพระเยซูคริสต์พระองค์มาจากพระเจ้านะครับแรกเริ่มเดิมทีพระเยซูทรงตรัสก่อนบอกว่าพระองค์ทำสิ่งใดตามใจตัวเองไม่ได้นะครับคำนี้เหมือนกับที่เราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับพระองค์บอกว่าอะไรครับพระองค์มีสาระเดียวกับพระบิดาพระบิดาทำสิ่งใดพระบุตรทำสิ่งนั้นด้วยพระบุตรเห็นพระบิดาทำอะไรนะฮะพระบุตรก็ทำสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตามใจพระบุตรนะครับ เมื่อไรก็ตามที่พระเยซูทำหมายสำคัญหรือพระองค์ทรงทำการอัศจรรย์เนี่ยพระองค์ไม่ได้ทำตามใจพระองค์เองแต่พระองค์ทำเพราะอะไรครับ เห็นแก่พระบิดา นะครับพระองค์ทำเพราะอะไรครับพระองค์กำลังประกาศตัวพระองค์มาจากพระเจ้า พระบุตรทำสิ่งยิ่งใหญ่ขนาดนี้พระบิดายิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะสะท้อนพระเกียรติและพระสิริของพระบิดาพระเยซูจึงตรัสบ่อยๆว่าพระองค์ไม่ได้ทำตามใจของตัวพระองค์เองเราจำเหตุการณ์ตอนที่เราเรียนพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้ไหมที่เราเรียนเรื่องอะไรนะเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นที่หมู่บ้านคานามีบางคนไปสอนพระคัมภีร์ผิดๆนะบอกว่าอะไรนะพระเยซูต้องเกรงใจนางมารีใช่ไหม ถึงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเราอ่านจากในกิตติคุณยอห์นจริงๆนะพระเยซูไม่มีความจำเป็นนะผมยังยืนยันอยู่นะพระเยซูไม่มีความจำเป็นต้องไปเกรงใจนางมารีนะฮะ แต่พระเยซูเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นก็ดีพระองค์รักษาคนที่เจ็บป่วยก็ดีพระองค์ทรงทำให้บางคนเป็นขึ้นมาจากความตายก็ดีพระองค์ทำให้ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเนี่ยพอเลี้ยงคน 5,000 คนก็ดีพระองค์ทำอย่างนั้นไปทำไมทำเพราะพระองค์เป็นไงครับทำตามพระทัยของพระบิดา พระเยซูทำสิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับทุกคนเป็นไงสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นที่พระเยซูต้องไปทำตามใจนางมารีนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นไงฮะชีวิตส่วนตัวของเราด้วยนะครับไม่มีความจำเป็นที่พระเจ้าเป็นไงฮะจะต้องเป็นไงตามใจเราในทุกเรื่องนะฮะคนบางคนนี่เป็นยังไงพอพระเจ้าไม่ตามใจเขาฉันเลิกเชื่อแล้ว ไม่เอาละไม่ไปโบสถ์ละ พอคนบางคนเจอปัญหาในชีวิตนะฮะบ่อยครั้งนี่เป็นไงเลิกเชื่อแล้วไม่เอาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีคนหนึ่งนะผมอ่านในบทความภาษาอังกฤษเขาเขียนดีนะเขาบอกว่า ในเวลาที่เป็นไงครับเหตุการณ์ชีวิตของเราสงบเรียบร้อยดีเนี่ยเรามักจะเป็นยังไงฮะเรามักจะมีความรู้สึกว่าเราเชื่อวางใจพระเจ้าได้อย่างง่ายดายนะคือช่วงที่ชีวิตเราสงบดีนะไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตเลยเราเชื่อวางใจในพระเจ้าได้อย่างง่ายดายแต่ในทางตรงกันข้ามเรากลับทิ้งพระเจ้าไปได้อย่างรวดเร็วเพราะเป็นไงพอเหตุการณ์ในชีวิตมันไม่เป็นใจอ่ะ ความทุกโศกและความทุกข์ยากลำบากในชีวิตเนี่ยทำให้เราเดินในเส้นทางติดตามพระเจ้าด้วยความเชื่อเนี่ยยากมากแล้วมันจะเต็มไปด้วยความสงสัยมากเลยแต่ว่าพระคัมภีร์กลับเรียกร้องให้เป็นยังไงครับเมื่อถึงคราวแห่งความยากลำบากของชีวิตเนี่ยเรายิ่งต้องมีความเชื่อมากขึ้น มีวันหนึ่งนะผมสงสัยพระเจ้ามากเลยนะครับว่าพระเจ้าไม่เห็นหรือว่าผมกำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไร ทำไมพระเจ้าไม่รีบมาช่วยผมสักทีนะพออย่างเงี้ยครับพอกลับมานั่งทบทวน ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์โปรดอภัยด้วยนะที่ข้าพระองค์คิดอย่างนั้นนะจริงๆพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลานะครับ นะพระเจ้าไม่ได้มีหน้าที่ทำตามใจเรานะครับถ้าพระเจ้าต้องทำตามใจเราทุกเรื่องเนี่ยไม่รู้ใครกำลังพยายามทำตัวเป็นพระเจ้าอยู่นะครับอันนี้ฝากพวกเราไปคิดนะฮะ พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นไงครับพระองค์ไม่ได้มุ่งทำตามใจตัวเองแต่ทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ที่ทรงใช้พระองค์มานะครับเมื่อพระเยซูตรัสว่ามีพระองค์ผู้ที่ทรงใช้มาเนี่ยพวกยิวเข้าใจได้ทันทีว่าพระเยซูกำลังพูดถึงใครครับพระเจ้าพระบิดาที่อยู่บนท้องฟ้ามหาสวรรค์เนี่ย รู้ทันทีเลยว่าพระเยซูกำลังอ้างถึงพระบิดาละ แล้วพวกยิวบางคนก็อาจจะเป็นยังไงครับแอบบุยปากกันอยู่ใช่ไหมครับเฮ้ยไอ้นี่มันพูดโกหกแน่ๆเลยใช่ไหมอ้างถึงพระบิดาพูดมาได้ยังไงใช่ไหมตัวเองอ้างพระบิดาเป็นคนเหมือนกับเราแท้ๆนะบางคนอาจจะไม่เชื่อพระเยซูจึงบอกว่าเป็นไงครับพระองค์มาจากพระบิดาจริงแล้วมีพยานถึง5สิ่งนะฮะในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปมีพยานถึง5สิ่ง5อย่างนะครับที่ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์พระองค์มาจากพระเจ้าพระบิดาพยานอย่างแรกคืออะไรครับคือยอห์นนะครับผู้ให้บัพติศมาถ้าเราอ่านในข้อที่33นะครับบอกว่า พวกยิวเนี่ยพระเยซูประณามพวกเขาบอกว่าพวกยิวใช้คนไปหายอห์นนะและยอห์นก็เป็นพยานถึงพระเยซูเราจำได้ไหมครับตอนที่เราเรียนบทที่1เนี่ยยอห์นชี้เลยนะครับบอกว่าเป็นไงข้าพเจ้าเห็นอะไรนะนกพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับนกพิราบเสด็จลงมาบนท่านผู้นั้นใช่ไหมครับคนนี้แหละพระเมสสโปดกของพระเจ้าใช่ไหม แล้วพอวันต่อมาอีกยอห์นก็ชี้ให้สาวกสองคนดูเนี่ยพระเมสสโปดกของพระเจ้าตัวเขาไม่ใช่พระเมสสโปดก ตัวเขาไม่ใช่พระเมสสิยาตัวเขาไม่ใช่ผู้ปลดปล่อย ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยอห์นเป็นแค่อะไรนะเสียงผู้ร้องในถิ่นทุรกันดารยอห์นบอกขนาดนี้แล้วยอห์นเป็นพยานว่าพระเยซูมาจากพระเจ้าคนนี้พระบุตรของพระเจ้าแต่พวกอะไรครับพวกผู้นำทางศาสนาก็ไม่เชื่อ มันก็เป็นเรื่องแปลกมากนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกที่มันจริงนะก็คือว่าหลายๆครั้งนะเราอาจจะมีประสบการณ์เหมือนกับยอห์นก็ได้นะพยายามจะบอกว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเชื่อเถอะเชื่อสักทีเถอะเป็นไงฮะบอกซ้ำหลายๆรอบนะแต่คนที่เราไปเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังก็ไม่เชื่อสักทีนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับมีคนโดนมาก่อนเราก็คือยอห์น แล้ววันนี้เราน่าจะกลับไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะถ้าเราประกาศเราเป็นไม่เชื่อนี่เป็นไงฮะ ด้านหนึ่งนี้เราก็ไม่สบายใจเนาะด้านหนึ่งเราก็ไม่สบายใจว่าทำไมคนไม่เชื่อสักทีประกาศตั้งหลายที่แต่ถ้าเรารู้อย่างนี้เหมือนกันนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ ที่พูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระเจ้าเราควรจะเชื่อวางใจในพระเยซูคนเราอ้ายเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังไร้สาระเขาไม่เชื่อนะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ พระเยซูตรัสในข้อที่31และข้อที่32พระองค์บอกว่าถ้าพระองค์เป็นพยานให้ตัวพระองค์เองนะว่าพระองค์มาจากพระเจ้านะ เป็นไงพระเยซูก็คงพูดโกหกอ่ะ คำพยานของพระองค์ก็คงไม่จริงในพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ข้อ6นะฮะและในบทที่19ข้อที่15เนี่ยบอกว่าเราจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่นะต้องมีพยานกี่คนครับพี่น้องยืนยันความจริงมีพยาน2คนด้วยกัน ใช่ไหม อาจารย์เปาโลก็เคยพูดในอะไรนะใน2โครินธ์บทที่13ข้อ1อ่ะบอกว่าจะเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีพยานมายืนยันอย่างน้อย2คน ใช่ไหมครับฉะนั้นหลักการยืนยันของพยาน2คนนี้โอเป็นหลักการที่อยู่ในพระคัมภีร์นะฮะ พระเยซูบอกว่าถ้าพระองค์มาพูดโกหกเองว่าพระองค์มาจากพระเจ้าโดยที่ไม่มีพยานมายืนยันใช่ไหมพวกยิวจะไม่เชื่อก็ได้แต่พระเยซูกำลังจะบอกว่ายอห์นเนี่ยเป็นพยานยืนยันว่าพระองค์มาจากพระเจ้าจริงๆอย่างน้อยพวกยิวไม่เชื่อพระเยซูใช่ไหมควรจะเชื่อใครครับควรจะเชื่อยอห์น ถ้าผมบอกว่าผมเป็นคนหล่อที่สุดในโลกสมมุตินะถ้าผมพูดอย่างนั้นนะครับ คนที่นั่งดูอยู่ตรงนี้แอบยิ้มนะฮะถ้าผมบอกผมเป็นคนหล่อที่สุดในโลกคุณเชื่อผมไหมครับคุณไม่มีทางเชื่อผมนะครับอาจจะบอกตั้งฉายาให้ผมอาจารย์เนถังแก๊สเพราะเป็นไงตัวอ้วนใช่ไหมอาจารย์เนถังแก๊สนะฮะ แต่ถ้ามีคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวผมเองนะบอกว่าอาจารย์เนเป็นคนหล่อมาก นะครับหล่อที่สุดในคริสตจักรของเราแล้วนะฮะมีคนพูดถึงผมทั้งโบสถ์เลยอันนี้ แม่ผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพราะคนอื่นพูดถึงผมอ่ะผมไม่ได้พูดถึงตัวเองใช่ไหมฮะ พระเยซูจึงบอกว่ายอห์นเนี่ยเป็นพยานเพื่อพระองค์พระองค์ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะแต่ยอห์นพูดถึงพระองค์ พระองค์ไม่ได้พูดเองคุณควรจะเชื่อยอห์นไหม นะครับหลังจากนั้นนี่เป็นไงพระองค์บอกว่ายอห์นเนี่ยเป็นเหมือนกับโคมที่จุดสว่างไสว ทำให้เห็นว่าเป็นไงพระเจ้ายังสถิตอยู่ท่ามกลางชาวยิว แต่ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางชาวยิวขนาดพระเจ้าที่มองไม่เห็นพวกเขายังเชื่อเลยจากปากของยอห์นที่พูดนะแต่พอพูดเรื่องพระเยซูทำไมพวกเขาไม่เชื่อ นะครับพวกเขาชื่นชมยินดีกับพันธกิจที่ยอห์นทำอ่ะแหมลุกขึ้นมาให้บัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดนใช่ไหม ทุกคนก็โอ้ชื่นชมยินดีกลับใจเสียใหม่ทุกคนพร้อมใจกันทำตามยอห์นไปลงน้ำตัวเปียกๆยอมไปเปียกยอมลงน้ำนะครับแต่พอพูดถึงเรื่องพระเยซูทำไมคุณไม่เชื่อมันแปลกมากเลยนะที่ยอห์นทำอย่างอื่นนี่เชื่อหมดเลยนะครับแต่พอยอห์นพูดถึงพระเยซูบอกว่าเนี่ย เขาเห็นนะว่ามีผู้ชายคนนี้ที่ทำบัพติศมาให้มีพระวิญญาณของพระเจ้าสันธานเป็นนกพิราบบินลงมาบนคนนี้เสด็จลงมาบนคนนี้ แล้ววันต่อมายอห์นยังชี้อีกเนี่ยพระเมษโปดกของพระเจ้ายอห์นทำขนาดนี้ทำไมพวกยิวไม่ยอมเชื่อกัน พยานอย่างที่สองครับคืออะไรครับพระเยซูคำพยานของพระองค์เป็นคำพยานที่ยิ่งใหญ่กว่าของยอห์นอีก นะครับเพราะว่าอะไรครับงานที่พระองค์ทรงพระบิดา งานที่พระบิดาให้ทำเนี่ยเป็นงานที่สำเร็จเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เป็นงานที่พระเยซูกำลังทำอยู่ในข้อที่36จึงบอกว่าอะไรครับพยานอย่างที่สองที่ยืนยันว่าพระเยซูคริสต์มาจากพระเจ้าคือพระราชกิจของพระองค์ ซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่างานที่พระองค์กำลังทำอยู่ ถ้าไม่เชื่อคนพูด ถ้าไม่เชื่อที่ยอห์นพูดอย่างน้อยมาดูอะไรครับพี่น้องครับมาดูผลงานของพระเยซู ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องที่พระเยซูพูดคุณมาดูอะไรครับคุณมาดูผลงานของพระเยซูถ้าเราอ่านในบทที่5เราจะเห็นใช่ไหมครับบทที่5เป็นไงครับรักษาผู้ชายที่สระ น้ำใช่ไหมครับที่เบธซาทาใช่ไหมครับเห็นไหมมาดูผลงานก็ได้ถ้าคุณไม่เชื่อว่าใครพูดถึงพระองค์ยังไงก็ดูผลงานของพระเจ้าสิว่าพระเจ้าทำอะไรในชีวิตพระเยซูถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่ใครๆหลายคนเขาพูดกันเป็นไงครับคุณก็ไปดูในบทที่4สิซึ่งเราเพิ่งเรียนไปใช่ไหมรักษาลูกของข้าราชการอ่ะ เวลาตรงเป้งเลยพระเยซูไม่ได้ไปที่นั่นด้วยแต่เป็นไงฮะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ลูกของข้าราชการหายโรค ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่หลายคนบอกกล่าวอย่างน้อยก็เชื่อในสิ่งที่เป็น พระราชกิจของพระเจ้า ว่าพระเจ้าทำงานผ่านทางผู้ที่ทรงใช้มา เห็นไหมฮะ หลายๆครั้งนะเราอาจจะไม่เชื่อคนอื่นพูดอะไรยังไงแต่หลายๆครั้งเราเคยสังเกตถึง สิ่งที่อยู่รอบตัวเราไหมครับพระเจ้าสร้างภูเขาสร้างทะเลอัศจรรย์มากสร้างท้องฟ้าอัศจรรย์มากสร้างดอกไม้นานาพันธุ์สร้างสัตว์ สร้างต้นไม้สร้างอะไรต่างๆเราควรจะเชื่อในอะไรครับเชื่อในพระราชกิจของพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำแต่พวกยิวก็ไม่เชื่ออีกเหมือนกันเพราะอย่างที่3ครับพยานอย่างที่3ก็คือในข้อที่37ข้อที่37บอกว่าและพระบิดาผู้ทรงใช้เรามาก็เป็นพยานให้กับเรา อย่างน้อยก็เชื่ออะไรครับเชื่อในพระเจ้าว่าส่งพระเยซูมาจริงๆ ควรจะเชื่อในพระเจ้าส่งมาจริงๆใช่ไหมพวกยิวก็ไม่เชื่ออีกนะครับ ทำไมพวกยิวไม่เชื่อนะพวกเขาเป็นไงพวกเขาไม่เคยเห็นพระเจ้าไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าที่สำคัญก็คือไม่มีพระเจ้าอยู่ในใจ เป็นเรื่องยากมากนะครับที่คนที่เป็นยังไงครับไม่มีพระเจ้าอยู่ในใจจะเชื่อในพระเยซูด้วย อย่างที่4คืออะไรครับ พระเยซูตรัสในข้อที่39บอกว่าอะไรครับพยานอย่างที่4ก็คือพวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าจะมีชีวิตนิรันดร์อยู่ในนั้นแล้วพระคัมภีร์เองก็ยังเป็นพยานฝ่ายพระเยซูด้วยพระคัมภีร์ของชาวยิวนะครับก็คือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม นะครับมีพระคัมภีร์หลายตอนที่พูดถึงอะไรครับพระเยซูคริสต์และการเสด็จมาบังเกิดของพระองค์ ในสดุดีบทที่2ใช่ไหมครับบอกว่าอะไรครับบอกพระบุตรของพระเจ้าใช่ไหมพระองค์ทรงแต่งตั้งนะครับถือคทาเหล็กนะครับ เป็นไงให้ชาวยิวรีบกลับใจพอเราไปอ่านในพระคัมภีร์อิสยาห์ซึ่งช่วงนี้บรรยากาศความหนาวในเมืองเชียงใหม่ก็เริ่มมาคริสต์มาสก็กำลังจะมาใช่อิสยาห์บอกว่าอะไร บอกว่าเป็นไงครับอิมมานูเอลพระเจ้าอยู่กับเรา ด้วยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเราที่ปรึกษามหัศจรรย์องค์สันติราชพระคัมภีร์เขียนถึงพระเยซูในอะไรครับธรรมบัญญัติของโมเสสก็บอกว่าในยุคหลังต่อมาเนี่ยจะมีผู้เผยพระชนะเป็นเหมือนโมเสสเลย นะครับคนนี้จะมานำชนชาติอิสราเอล เราก็จะเห็นได้ว่าพระคัมภีร์หลายตอนก็เขียนถึงพระเยซูแต่พวกยิวก็ไม่เชื่ออีกเหมือนกัน แหมเอาใจยากจังเลย <laughs> มีพยานกี่อันละครับที่ผมได้พูดไปอย่างแรกก็คือใครครับคือยอห์นผู้ให้บัพติศมาใช่ไหมครับอย่างที่สองก็คืออะไรครับคำพยานเรื่องของอะไรครับพระราชกิจของพระเยซูคริสต์อย่างที่สามก็คือพระเจ้าพระบิดาเป็นพยานฝ่ายพระเยซูคริสต์อย่างที่สี่ก็คือพระคัมภีร์เขียนถึงพระเยซูและอย่างสุดท้ายครับในข้อที่45บอกว่าอะไรครับข้อที่45บอกว่า พยานอย่างที่5ก็คือโมเสส ที่เป็นไงครับกล่าวถึงพระเยซูอย่างที่ผมได้พูดตะกี้นะครับโมเสสเคยบอกกับชนชาติอิสราเอลว่าอย่างไงฮะในอนาคตอีกไกลโน่นเนี่ยจะมีผู้เผยพระชนะคนหนึ่งเป็นเหมือนกับเขา พระคัมภีร์เขียนว่าจงเชื่อฟังคนคนนั้น ซึ่งหมายถึงใครครับหมายถึงพระเยซูคริสต์ แม้แต่โมเสสก็เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ เรื่องนี้ทำให้เราคิดถึงอะไรครับในยอห์นบทที่1ข้อที่16จนถึงข้อที่18ที่บอกว่าอะไรครับ ธรรมบัญญัติพระเจ้าให้เป็นพระคุณกับชนชาติอิสราเอลนะครับให้มาทางโมเสส แต่เรื่องของอะไรครับพระคุณและความจริงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ประเสริฐกว่าสิ่งที่ดีกว่าที่พระเจ้าประทานให้กับชนชาติของพระองค์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ยิ่งใหญ่กว่าโมเสส ภาพของโมเสสในอดีตจึงสะท้อนไปที่อะไรครับสะท้อนไปที่พระเยซู นะครับโมเสสนำชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ไปสู่แผ่นดินแห่งคำสัญญาพระเยซูนำเราออกจากความบาปไปสู่แผ่นดินสวรรค์ ซึ่งเป็นแผ่นดินแห่งคำสัญญานิรันดร์ เห็นไหมฮะเห็นภาพไหมครับ สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้น ผ่านทางการทำพระราชกิจของพระเจ้าโดยโมเสสนะฮะสิ่งนั้นสะท้อนกลับไปหาพระเยซูในภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าประเสริฐกว่าและดีกว่า โมเสสให้ชนชาติอิสราเอลกินอะไรครับกินปัสกาใช่ไหมครับขนมปังกับน้ำองุ่นใช่ไหมครับพระเยซูทรงให้อะไรครับ มหาสนิทแก่ผู้เชื่อโดยการที่ทรงประทานขนมปังแทนพระกายน้ำองุ่นแทนพระโลหิตของพระองค์ เห็นไหมครับประเสริฐกว่าและดีกว่าสิ่งที่โมเสสทำ นะครับปัสกาเป็นเครื่องหมายว่าพระเจ้าเว้นผ่านการพิพากษาและนำคนไปสู่ทางรอดตายเพราะทูตของพระเจ้าก็ประหารชนชาติอียิปต์เลยนะฮะใครที่ไม่มีเลือดทาวงกบประตูบ้านไหนไม่ฉลองปัสกาโดนหมดนะฮะ แต่พระเยซูเป็นไงครับพระองค์พาเรารอดจากการพิพากษาของพระเจ้า โดยการเป็นไงครับคนที่เชื่อวางใจในพระองค์แกะที่ถูกฆ่าในปัสกา เชื่อวางใจในพระองค์ผู้ทรงเป็นแกะปัสกาคนนั้นได้รับชีวิตนิรันดร์ โมเสสพาชนชาติอิสราเอลเดินผ่านอะไรนะฮะทะเลแดงใช่ไหมครับพระเยซูพาพวกเราที่เป็นผู้เชื่อเป็นไงครับผ่านน้ำในพิธีอะไรครับ บัพติศมา เห็นไหมครับสิ่งใดก็ตามที่โมเสสทำและชนชาติอิสราเอลคิดว่าดีคิดว่าประเสริฐพระเยซูทำสิ่งที่ดีกว่าและประเสริฐกว่าแต่ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นก็ไม่ได้เชื่อวางใจในพระเยซู เอาละครับวันนี้มาถึงจุดที่เราจะสรุปด้วยกันนะครับ มีพยานถึง5อย่างที่ได้ยืนยันว่าพระเยซูเป็นผู้ที่พระบิดาทรงใช้เข้ามาในโลกนี้เพื่อทำพระราชกิจการทรงไถ่มีอะไรบ้างครับยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป็นพยานกล่าวถึงพระเยซูพระราชกิจที่พระเยซูได้ทรงกระทำเป็นพยานยืนยันว่าคนที่ทำได้มากขนาดนี้นะครับเป็นมาจากพระเจ้าและพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า อะไรอีกครับพระเจ้าพระบิดาพระองค์ก็ยืนยันว่าพระองค์ได้ส่งพระบุตรเข้ามาในโลกนะครับ แต่พวกนั้นไม่ได้ยินไม่รู้ไม่เห็นนะครับว่าพระเจ้าทำอะไรไม่เข้าใจพระราชกิจของพระเจ้าพวกเขาไม่มีความรักอยู่ในหัวใจจะไปเห็นพระบิดาได้อย่างไร อย่างที่4ก็คืออะไรครับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมเขียนถึงพระเยซูว่าพระองค์คือผู้นั้นที่ทำให้แผนการของพระเจ้าสำเร็จและสิ่งสุดท้ายก็คือการทำเบนช์มาร์กนะครับคือการทำตัวเปรียบเทียบนะครับโมเสส ทำสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำแต่พระเยซูดียิ่งกว่า พระเจ้าประทานสิ่งเหล่านี้ให้แต่ชาวยิวไม่เชื่อนะครับดังนั้นพระเยซูได้ท้าทายชาวยิวที่บอกว่าอะไรครับถ้าพวกท่านไม่เชื่อในสิ่งที่โมเสสเขียนแล้วจะเชื่อในสิ่งที่เป็นไงพระองค์ตรัสได้อย่างไร นี่คือพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาด้วยกันในวันนี้นะครับ เอาละครับในตอนต่อๆไปนะครับเราจะเข้าไปสู่ในยอห์นบทที่6นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องราวอีกตอนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่พระเยซูทรงเลี้ยงคน 5,000 คนหลังจากนั้นจะมีตอนสั้นคั่นนิดหน่อยนะครับคือเรื่องของการที่พระเยซูทรงเดินบนน้ำนะครับและจบด้วยเรื่องคำสอนยาวที่คาเพอร์นาอูมนะครับเมื่อพระเยซูสนทนากับพวกยิวถามพระองค์ว่าเราจะต้องทำยังไงอ่ะ ถึงจะเป็นไงได้ทำงานเพื่อพระเจ้านะก็คือการที่เป็นไงได้ใช้ชีวิตกับพระเจ้านะครับเพราะสำหรับคนยิวการทำงานคือการเป็นไงครับการรับใช้พระเจ้า พระเยซูบอกว่าจงวางใจผู้ที่พระองค์ส่งมาเห็นไหมครับ พระเยซูยังอยู่ในหัวข้อเดิมนะวางใจในผู้ที่พระบิดาส่งมา แล้วพวกยิวก็มีปฏิกิริยาบางอย่างครับ นั่นคือพวกเขาซุบซิบนินทา การซุบซิบนินทาเป็นตัวสะท้อนว่าพวกเขาไม่ยอมรับนะครับว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ครับในตอนจบของบทที่6ซึ่งจะเป็นตอนที่ผมจะต้องสอนยาวเลยนะในตอนจบของบทที่6เนี่ยบอกว่า เปโตรบอกว่าข้าพระองค์จะไปหาใครได้อีกพระองค์ทรงมีถ้อยคำที่ ให้ชีวิต เราจะเป็นคนแบบไหน เมื่อเราติดตามพระเจ้านะครับฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราจะพบกันในการศึกษาพระคัมภีร์ในตอนต่อๆไปนะครับวันนี้ผมจบการศึกษาพระคัมภีร์เพียงเท่านี้พี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับสงบใจสักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ